หน้าหนึ่งจากสี่ สุขศึกษาม หนึ่ง หนึ่ง ข้อสอบวิชาสุขศึกษาม หนึ่ง หน่วยที่สามการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรค หนึ่ง ข้อใดกล่าวถึงความหมายของสิ่งแวดล้อมได้ถูกต้อง หนึ่ง ทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวมนุษย์ภายในบ้านเท่านั้น สอง อาคารบ้านเรือนรถยนต์ สะพาน สาม สิ่งที่มนุษย์สามารถสัมผัสได้เท่านั้น สี่ สิ่งที่มีชีวิตเท่านั้น ตอบข้อสองอาคารบ้านเรือนรถยนต์ สะพาน สอง ข้อใดจัดเป็นสิ่งแวดล้อมทางเคมี หนึ่ง แบคทีเรีย สอง เชื้อรา สาม ก๊าซพิษ สี่ หญ้าคา ตอบข้อสามก๊าซพิษ สาม ก๊าซชนิดใดที่มีประโยชน์ต่อพืช หนึ่ง ไนโตรเจนไดออกไซด์ สอง คาร์บอนไดออกไซด์ สาม คาร์บอนมอนอกไซด์ สี่ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ตอบข้อสอง คาร์บอนไดออกไซด์ สี่ เชื้อโรคชนิดใดที่เป็นจำพวกพืชที่มีขนาดเล็กมาก หนึ่ง ไวรัส สอง ปรสิต สาม ริกเกตเซีย สี่ แบคทีเรีย ตอบข้อสี่ แบคทีเรีย ห้า หนอนพยาธิแต่ละชนิดจัดเป็นเชื้อโรคประเภทใด หนึ่ง ปรสิต สอง ไวรัส สาม เชื้อรา สี่ แบคทีเรีย ตอบข้อหนึ่ง ปรสิต หก โรคใดที่สามารถแพร่กระจายทางปากได้ หนึ่ง บิด สอง ตาแดง สาม ปอดบวม สี่ บาดทะยัก ตอบข้อหนึ่ง บิด เจ็ด ยาชนิดใดที่มีฤทธิ์ต่อการระคายเคืองของกระเพาะอาหาร หนึ่ง คลอเฟนิรามิน สอง แอสไพริน สาม ยาแก้อักเสบ สี่ ยาแก้ไอ ตอบข้อสอง แอสไพริน ชุดที่หนึ่ง หน้าสองจากสี่ สุขศึกษาม หนึ่ง สอง แปด อาการของโรคไส้ติ่งอักเสบจะปวดบริเวณท้องน้อยด้านใด หนึ่ง ขวา สอง ซ้าย สาม ซ้ายหรือขวาก็ได้ สี่ ไม่มีข้อถูก ตอบข้อสามซ้ายหรือขวาก็ได้ เก้า ยาสามัญประจำบ้านแบ่งออกเป็นกี่ประเภท หนึ่ง สอง ประเภท สอง สาม ประเภท สาม สี่ ประเภท สี่ ห้า ประเภท ตอบข้อหนึ่ง สอง ประเภท สิบ น้ำมันระหุงหอมวานเป็นยาที่มีสรรพคุณใด หนึ่ง แก้ปวดท้อง สอง แก้ไข้ในเด็กเล็ก สาม เป็นยาระบายแก้ท้องผูก สี่ ลดกรดในกระเพาะอาหาร ตอบข้อสามเป็นยาระบายแก้ท้องผูก สิบเอ็ด ข้อใดเป็นสมุนไพรประเภทแร่ธาตุ หนึ่ง ดอก สอง ใบ สาม เขา สี่ ดีเกลือ ตอบข้อสี่ดีเกลือ สิบสอง สมุนไพรใดที่มีสรรพคุณในการรักษาโรคผิวหนัง หนึ่ง ฟักทอง สอง กระเทียม สาม มังคุด สี่ ไพล ตอบข้อสอง กระเทียม สิบสาม พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แก้ไขเมื่อปีใด หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตอบข้อสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สิบสี่ สารอาหารในข้อใดไม่ให้พลังงานแต่มีความจำเป็นมาก หนึ่ง ไขมัน สอง เกลือแร่ สาม น้ำ สี่ โปรตีน ตอบข้อสาม น้ำ สิบห้า สารอาหารใดเป็นองค์ประกอบของกระดูกและฟัน หนึ่ง เหล็ก สอง แคลเซียม สาม โซเดียม สี่ ไอโอดีน ตอบข้อสอง แคลเซียม หน้าสามจากสี่ สุขศึกษามหนึ่ง สาม สิบหก เกร็ดกระดี่เป็นลักษณะอาการของโรคใด หนึ่ง โรคกระดูกอ่อน สอง โรคคอพอก สาม โรคตาฟาง สี่ โรคเหน็บชา ตอบข้อสาม โรคตาฟาง สิบเจ็ด ปกติชีพจรของคนทั่วไปเต้นประมาณเท่าใด หนึ่ง หกสิบถึงหกสิบแปด ครั้งต่อนาที สอง หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบห้า ครั้งต่อนาที สาม เจ็ดสิบสองถึงแปดสิบ ครั้งต่อนาที สี่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบสี่ ครั้งต่อนาที ตอบข้อ สาม เจ็ดสิบสองถึงแปดสิบ ครั้งต่อนาที สิบแปด ข้อใดเป็นองค์ประกอบที่มีอิทธิพลต่ออารมณ์ หนึ่ง ตัวบุคคล สอง ครอบครัว สาม ครอบครัวและสิ่งแวดล้อม สี่ ตัวบุคคลครอบครัวและสิ่งแวดล้อม ตอบข้อ สี่ ตัวบุคคลครอบครัวและสิ่งแวดล้อม สิบเก้า การฝึกสมาธิแบบอานาปานสติมีลักษณะอย่างไร หนึ่ง การฝึกสมาธิโดยเพ่งกองไฟหรือแสงเทียน สอง การฝึกสมาธิโดยการเดินจงกรม สาม การฝึกสมาธิโดยการทรมานตนเอง สี่ การฝึกสมาธิโดยการกำหนดลมหายใจ ตอบข้อ สี่ การฝึกสมาธิโดยการกำหนดลมหายใจ ยี่สิบ การย้อนระลึกถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เคยไปมาเป็นการผ่อนคลายความเครียดวิธีใด หนึ่ง การฝึกหายใจ สอง การใช้เทคนิคความเงียบ สาม การใช้จินตนาการ สี่ การฝึกเกร็งและคลายกล้ามเนื้อ ตอบข้อ สาม การใช้จินตนาการ หน้าสี่